ไม่มีเลยเลยโล่งโล่งมากเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่มันนี่เฮ้ยซอมบี้
เจอแต่พวกซอมบี้เหรอเฮ้ยแต่ตอนที่กูเฝ้าเอ้ยหนึ่งโอ้ยกระสุนหมดชิบก็ชิบไก่แล้ว
ดิมไปไหนอ๋อ
อยู่นี่นี่นี่ โอเค คือตอนที่กูตอนนั้นอะตอนประมาณ7 โมงอะกูกับนัทอะเห็นเยอะมากปรสิตอะ
เยอะจริง
เยอะมาก
น้ำเป็นคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องใช้ครบไม่ในนี้มีอะไรปะวะ
ตอน มึงเฝ้ามึงเห็นไหมบอย
กูก็เห็นนะกับไอ้ก้าวยิงกันสองคนอ่ะ
ตอน แล้วตอนนี้มันไปไหนกันวะพวกมันอะงั้นเราไม่เป็นไรเราลองเดินนี้ดูก็ได้
ดูสำรวจไป
เฮ้ยเดี๋ยวไปสำรวจทางอื่นก่อนไหม
ได้
เออ
คือแบบไปเคลียร์ก่อนไงอย่างน้อยอะแล้วส่วนอาหารเราไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่ามีไอวินกับไอซอสอยู่
แต่ว่าน้ำอ่ะต้องประหยัดหน่อย
ใช่แต่หมดแล้วเนี่ย ขวดเปล่าไว้เลยมีแต่
แล้ว
น้ำกูมีอยู่
ขวดเปล่า
น้ำมีอยู่น้ำกูมีอยู่
โอเคเยี่ยมเพื่อน โอ้ มันส่วนมากมันจะมีแต่พวกมอนปก
ไอ้ก้าวระยะไกล
อืมอืม อุ๊ย
ไอ้ก้าวพวกระยะไกลเคลียร์ให้หน่อยได้ไหมมึงมี
เออ
เฮ้ยอาหาร
คอตัว
เจออาหารเหรอหยิบโอเคโอเคดีเพื่อน
นะ
กล่องไม่มีเลยเลยวัด อะไรครับเนี่ย
ดิมนั่งแมงมุม spider creeper หมดสองตัว
โอเคโอ้ยชิบไก่สุดกดหมด
รู้สึกแปลกที่ไม่เจอปรสิตเลย
ใช่มันแปลกแปลกมากแปลกมากมาก
โอเคบ้าน
โอเค
โอเค
เยี่ยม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 
เดี๋ยวก็เจอเองแหละอย่าทักมันเลยกูยังไม่อยากเจอมันอยู่
เฮ้ยเพื่อนๆนี่คืออะไรวะ เฮ้ยทุกคนนี่คืออะไรอะ
ไหน
เราไม่ได้สำรวจตรงนี้เลยอะ ในบริเวณเนี้ย คืออะไรวะ เนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้มั้งอ่ะ
ไม่เนื้อไหม
โอเคโอเคโอเคค่อยมาดูก็ได้ไปลงมาก่อนก็ได้ เฮ้ย
ทางนี้เหรอ ขอส่งสัญญาณไหม
ไม่รู้เหมือนกันแหละเดี๋ยวเราค่อยมาก็ได้เรามาเคลียร์นี่ก่อนแผนเราคือเราแค่มาฆ่าปรสิตให้หมดกับพวกไอมอนพวกเนี้ย แต่พอ
งั้นเราไปลองไปเดินตามทางรถไฟไหม
ได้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  ไปไปไป
อาจจะเจอ
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร
ปรสิตปรสิต
อะไร
มีเหรอ
มี
เฮ้ยอย่าเข้าใกล้นะเว้ย
ตายแล้วใช่ไหม
เกี้ยว
ตายแล้วฆ่าแล้ว
มีน้ำจะหมดน้ำคนสุดท้ายละ
เฮ้ยนี่บอล
เอ้ยก้าวขอน้ำหน่อยไม่ไหวแล้ว แห้งมากคอแห้งมากๆโหเหนื่อยมากเลยว่ะ
ต้องกินอย่างประหยัดว่ะ
ใช่แต่
น้ำไหวไหม
หมดแล้วเนี่ย
ก็พอไหวอยู่
โอเค
เฮ้ยพี่บอย
อะไร
เฮ้ย
ปรสิต
ปรสิต
ตายแล้ว
โอเคเยี่ยม
ดีไม่ใช่พูดแบบ ไอ้นี่ตัวถึกๆดีแล้ว
ดีแล้ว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 
อันนี้มันพวกบุคคลติดเชื้อ
โอเคไป คือมัน
เฮ้ยอย่ามามองหน้า Enderman นะเว้ย
ดีนะที่มันนานๆมาทีอ่ะดีนะมันไม่มาเฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เกือบหุย
ยิ้ม
โอ้
ชิต
อะไรวะ
พุ่งเข้าหา
ปรสิต
ก็แถว
เลยเหรอ
เกือบ
ลองหาแถวลองดูแถวนี้ไหม
ได้ได้ได้นำเลยเพื่อนนำเลย
โอ้อันนี้มันที่ไหน
เดี๋ยวคอยคุ้มกันให้
เดี๋ยวนะ
เราไม่เคยมาที่นี่เลย
มีตัวที่มีพิษด้วย
สอนอ
เราเจอตัวที่มีพิษด้วย
เฮ้ยเฮ้ยบอยบอย ซอมบี้เด็กเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
ยิงแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ย
โอเค ไปดิมหลัง
เฮ้ยจับปั๊บจับปั๊บจับปั๊บโอเคเกือบแล้วกูกำลังมองกระสุนอยู่เลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
เอาแล้วระวัง
เฮ้ยเอ้า
นัด ขอโทษ
เจ็บ
แม่มดแม่มด
ไม่เจ็บเพราะปรสิตกูเจ็บเพราะพี่เนี่ย
ระวังระวังทุกคนระวัง ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง
โอ้แถวนี้เพียบเลยอะ
เราควรฆ่านะ
เอ้ยมัน
เฮ้ยปรสิตปรสิตปรสิต
น้ำนี้เรากินได้ปะวะ ใช่ไหม
เอ้ย
โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ดิมเจอน้ำดิมเจอน้ำ
เฮ้ยนัดไหวไหม
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยนัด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 อุ้ยเยอะเยอะมากเยอะมาก
เฮ้ย
ชิบหายกระสุนกู
ไอ้บ้าเอ้ย
ถอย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 
ระวังระวังระวังอย่าโดนกัดนะอย่าโดนกัดเด็ดขาดนั่นก็จะปะเกยแม่งเอ้ยเกือบแล้วกู
ดิมเฮ้ยในนี้ปลอดภัยในนี้ปลอดภัย
มึงอึดเหรอมึงอึดเหรอ
อุ้ยเอ้ย
อ้าว
เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะแกะ
เชี่ย
โอ้โหกระสุนหมดไวมาก โอเค
เชี่ยผมโดนกัดว่ะ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวนะไหวนะ
มันกัด
โอเคเดี๋ยวเคลียร์อะไรเสร็จเดี๋ยว
ไม่กัดไม่เป็นไร
เฮ้ย
รีบพาไปหาคุณสกายเลย
มีขวดอยู่ใช่ปะเก็บน้ำตรงนี้เลยเดี๋ยวเอาไปกองให้คุณสกายกอง
เอาเก็บได้เหรอ
เก็บได้เก็บได้เก็บได้
แต่มันให้คุณสกายกองดีแล้วมันจะได้การติดเชื้อด้วย
เฮ้ยนัด ไอ้ข้าวไอ้ข้าว
มีอะไรอีกไหม
โอ้โหยังถึก
โอเค
เชี่ยเอ
มันถึกมากไอตัวนั้นถึกมาก
้ย ทำไมปอสิตมันกัดเจ็บจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้าว
นู่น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 
เกิดต่อหน้าต่อตา
นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้เพียบเลย
เก็บเชื้อไปด้วยให้คุณวิจัยสกายเฮ้ยสกาย วิจัย
โอเค
อุ้ย
นัดนัดระวังหลังนัดหลัง
โอ้ย
เฮ้ยนัด
ไอ้บ้า เจ็บอีกแล้ว
เยอะ
มีอีกกระสุนหมดอะไรไวขนาดนั้นวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เรียบร้อยกูไม่มีกระสุนแล้วกูไม่มีกระสุนแล้ว
กูวิ่งแล้ว
อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วแกะก็มีโอ้โหอะไรวะเนี่ยกระสุนไม่มีแล้วอะชิบหายแล้ว ยิงไม่ได้ด้วยเอาหัวตีแม่งเลยไหมเนี่ย
อ๋อเจ็บแขน
เรากลับก่อนไหมหรือยังไงกลับก่อนไหม
กลับก่อนกลับก่อนไม่ไหว
ไปไปทุกคนกลับก่อนกลับ
นี่พวกปรสิตเชี่ย
ไปไปนั้นไหวไหมไหวอยู่ไหม
ไหวอยู่นะพี่ผมคงวิ่งไม่ได้อะ
ไปไปไป มา
เดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามไป
ทำอะไร ไหวเหรอบอยโอเคโอเค
เก็บน้ำมัน เก็บน้ำเก็บน้ำกูเก็บน้ำ
รีบมานะ
กูเก็บตัวอย่างเชื้อมานะ
ชิบหายกูแดกน้ำโอ้เรียบร้อยกูติดเชื้อไปด้วยเลย
เดี๋ยวนะมึงเป็นซอมบี้มึงตี
เอ้ยด้านหลังด้านหลัง
แต่
ไอ้เก้า
อย่าวิ่งไม่ได้
ไปไปทุกคนรีบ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 
เกลียดปรสิตไอ้ผ้าเอ้ย
กูลืมเลยกูมีเชื้อซอมบี้อยู่กูยังไม่เป็นอะไรไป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 
แต่นัดอะ
ประคองนัดประคองนัด
แต่ผมไม่ใช่ผมเป็นมนุษย์ธรรมดา normal human
เร็วเร็วกลับมา
ผมวิ่งไม่ได้เออ
ไปไปพี่ช่วยไป ลุย
โอ้ย เพราะเสียงปืนแน่เลย
ผมกันให้
เพราะเสียงปืนแน่เลย
ใช่มันเลยมากันไป นั่นนั่นไหวไหมพยุงให้อยู่นั่นระวัง โอ้ยโอ้โหเต็มหน้ากูเลยเมื่อกี้ มึง
อ้ายกระสุนหมด
นัดไปวิ่ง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  ผมกันให้อยู่ผมกันให้อยู่
จะฆ่าปรสิตให้หมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจก่อนใจเย็นก่อนเออ ไปไปไปนี่ไงวิน
ตามปืน
มาเข้ามาเข้ามา
มาแล้วทุกคนเข้ามาข้างในก่อนไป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  คุณสกายคุณสกาย
เอ๊ะ ระวัง
รีบเข้ามาเร็วรีบเข้ามา
เอ้ย
คุณสกายคุณสกาย นัดบาดเจ็บนัดบาดเจ็บมาหน่อยมาหน่อยคุณสกาย
กำลังไป
หมอช่วยผมหน่อยหมอ
นัดมานัดมา
โอ๊ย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 
ไอ้บ้าเอ
โอเค้
ย
ว้ายอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ย
อ่ะ
ใครบาดเจ็บ
ผม
นัด บาดเจ็บอยู่นี่โอ้ย
ตอนเร็ว
ถอดกระเป๋าก่อนนัดถอดกระเป๋าก่อนนัดถอดกระเป๋าก่อน ถอดกระเป๋าก่อน วางไว้วางไว้ โอ้ตอนนี้หิวน้ำตอนนี้หิวน้ำใครมีน้ำมั่งขอน้ำหน่อยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
มี
เดี๋ยวมันติดเชื้อ
หลังหลังนี้
โอเคโอเค
ผมมี
โอ้โห โอ้
เล่นในน้ำสกายแค่สองขวดอะคุณสกายไหนวะ
ขออีกขออีกขออีกขออาหารอีก ขออาหารอีก
ไม่มีอาหารแล้ว
โอ้โดนมาหนักนะเนี่ย
โอ้ยโลก
วินกองน้ำเป็นป้าวิน
ของเราไม่เป็นพี่ให้คุณสกายกอง
เออ โอ้ยมึงทำอะไรมาเป็นบ้างเนี่ย
หาย
คุณสกายครับกรองน้ำให้หน่อยครับ
อ่ะพี่กายครับ
นะครับ
เอาจะ
นี่ครับ
แกบ้างพี่เดินออกไปแป๊บเดียวประสบโลกภายนอก
อ้าว นัดหลับแล้ว
คุณสกาย
คือพวกพี่อ่ะไม่เป็นไรเว้ยแต่นัดบาดเจ็บ
อ่า เผื่อช่วยได้บ้างครับอ่ะ
เออผมก็มีคุณสกาย กระสุนหมดเลยว่ะตอนเนี้ยไม่มีเลยไม่เหลืออะไรเลยโอเคเอาไปคุยข้างนอกก่อนไปคุยข้างนอกก่อน คุณสกายฝากเฝ้านัดหน่อยนะครับ โอเคไปทุกคนมาคุยข้างในนี้กัน โอเคคืออยากจะเล่าให้ฟังนะ วินกับซอสคือตอนเนี้ยพวกพี่3คน4คนสิ
มาแล้ว
คือขาดแคลนเรื่องกระสุนมากๆแล้วก็นัดโดนบาดเจ็บก็คือโดนพวกปรสิตกัดนี่แหละติดเชื้อ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือว่าสกายกำลังช่วยอยู่นะคุณสกายน่าจะช่วยได้อยู่ นั่นแหละ
ใช่
เออพี่ดีมา
ก็มีสองข่าว
ว่าไงสองข่าวข่าวของเอง
เอาข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน
เอาข่าวร้ายก่อนก็ได้มันจะได้ดูแบบ จบด้วยข่าวดีไง
การออกไปข้างนอกเมื่อกี้ก็เจอซอมบี้เยอะมากแต่ที่ผมรู้สึกเปลี่ยนไปคือ เนี่ยพี่ เนื้อเน่าใช่ไหม
กินได้เหรอ
ใช่ ไม่รู้สิพี่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มอื้อเถื่อไม่เหมือนไม่มีความรู้สึกแล้วอะ
งั้นเราได้อะไรมามั่งได้อะไรมามั่ง
ส่วนข่าวดีก็
พี่ยากระเป๋า
ในกระเป๋าเหรอวางสิโอ้ งั้น
งาน
มาวางงั้นต้องฝากไปวางไว้ในกล่องนู้นให้หน่อย วางในกล่องนู้นให้หน่อย
อ่ะพี่อันนี้ผมเจอนี่ด้วย
น้ำมันเหรอ
ข่าวดีข่าว
โอเคดีเลยเก็บไว้กับก้าวก็ได้
แล้วก็กระสุนแล้วก็
เพราะว่ามึงเป็นช่างยนต์เนี่ย เผื่อรถมีปัญหาอะไรก็เก็บไว้กับมึงนี่แหละดีสุดละ
คืนนี้มึงกะคนเดียวไหวไหมเนี่ย
คนเดียวน่าจะไหวน่าจะไหวใช้คำว่าน่าจะไหว
แล้วก็อันนี้
เฮ้ยกูอยู่ข้างบนอยู่แล้วกูอยู่กับมึงได้
ฟืน
เดี๋ยวมึงอยู่กับกูก็ได้ก้าวเดี๋ยวมึงอยู่กับกูก็ได้ โอเคมี
อ่า
ใครมีน้ำไหน
ฟืนมีไม้อยู่มีไม้อยู่มีไม้20
ใครมีน้ำใครมีอาหารไหมอ่ะ
เออต้องการอาหารมาก
ในกล่อง ในกล่องอ่ะในที่ผมเอามาให้ใหม่
เดี๋ยว ช่วยเปล่า
แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาไปหาคุณสกายแป๊บนึง
อ่าพี่
คุณสกายครับ
ครับ
คือตอนนี้คือ ลูกคุณก็คือชื่อไม้ใช่ไหมครับผมถามเพื่อความชัวร์แบบไม้กับออมสินนี่คือนอนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ นอนแล้วเรียบร้อย
โอเคครับโอเคครับผมนะครับฝากเฝ้านัดด้วยนะครับ
ได้เลย
เก้ามึงอย่าไปไฟกับมัน
อืม
โอเคขออาหารหน่อยใครทำอาหารเป็นบ้างในเนี้ย นัดเรียบร้อยโอเคขอหน่อยพี่ไม่ไหวจริงๆว่ะ
ผมพอได้ครับ มีขนมปังอยู่พี่แต่มันเหมือนจะขึ้นราพี่ได้ปะ
พี่ พี่สนใจไปกินเนื้อเน่าไหมอะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะ
เอ้ยอย่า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 
พี่ก็ติดเชื้อเหมือนผมนะ
มีขนมปังมันเหมือนจะขึ้นราพี่แต่พอกิน